โอ้หลักนา โอ้อามเอ้ยโอ้อามเอ้ย อลมมันปัดใจเข้าแล้ว อามเอ้ย อ๋อนี่ลมพัดต่อหน้ากลางใจเขา
ลมพัดใจโก
อ๋อพัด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 กลางใจเขา
พัดปีเดใจโก
แล้วพัดมาตุกตะเลา เอาเปล่าเปลือดแล้วเออมันเปล่าเปลือด
ประตูต้นเราเราเราเพลินว่าประตูกันน้องเออต้นเราเราเพลิน เราเพลิน ว่าเราเพลิน
โอว่ารักใครน้องบ่าวให้รักเกิด
รักก้อยรักเติ
ว่าอย่าทำกะน้องเออเหมือนช้างช้างแม่เออที่โล
อย่าทำเหมือนจางเหมือนจางโลกว่าอย่าทำน้องเออเหมือนจางจางแล้วเออจางโลกว่าเหมือนจางโลก
ตัวพี่เร็วก็ไม่อยากพัง
เออว่าตัวพี่แล้วไม่อยากจะพัง
แล้วสาวน้อยรอยจางรอยจางน้อยเออทำลังกลัว
เราน้อยรอยจางรอยจางว่างโครงเราน้อยน้อยรอยจางจางเอออย่าว่างโครงรอยจางว่างโครง
อย่าทำเหมือนช้างที่โลก
อย่าทำเอ้ยมันโลก
เท้านี้พี่แค้นใจเลย
น้องเอ้ยโลกมาเท้านี้พี่แค้นใจเอ้ย
อจัดว่าและเจียงกว่ามันลัน
และตาพี่เออเจียงกว่ามันลัน
จงลันจำลันละเจียงกว่ามันลัน
โอลันมาเร็วก็เจียงกว่ามันลัน
อมันลัน ขึ้นมา มาแล้วอยู่กรึกกรึ
ลาขึ้นมาขึ้นมาเกลือกลืนว่ามันลาน้องเออขึ้นมามาแล้วเออกลืนกลืนขึ้นมากลืนกลืน
โอว่าเป็นดินแล้วมันสะ
มันบินดีมันเตือนเตือน
เป็นดินแล้วมันสะอื้นว่าเรียกว่าละกว่าเลยอย่านักนักแม่เออมาแปลตัว
เรียกว่าอย่านักอย่านักแปลตัวเรียกว่าน้องเอออย่านักนักแล้วเออนักแปลตัว ว่านักแปลตัว
นางได้ยินนี่ก็เป็นเสียงกว่า
ดูดูดูว่าเจียงกว่า
ได้ยินแล้วดูเป็นเสียงกว่า
ได้ยินดูแต่เจียงกว่า
หากคอยจากนางเออเอาป้าป้าแล้วเออมากลุ่มหัว
นางจากเอาป้าเอาป้ากลุ่มหัวนางจากน้องเออเอาป้าป้าแล้วเออมากลุ่มหัว ว่ากลุ่มหัว
นึกนาต้องเพ ตแก่ตัว
เอ็ดแกตัว
กลุ่มหัวหนังรองไงเอ้ย
ก้อยกลุ่มบัว
น้องเออแกตัวกุมหัวนังร้องไห้เออ
แล้วคนมันตกละเทียงกว่ามันลัน
เอิงเอ้ยกว่าละ
หอมันลันกาติด รูราภา
มันลันกลางติดติดบูราปาว่ามันลันน้องเออกลางติดติดแล้วเออบูราปา ว่าบูราปา
หากคนตกและเทียงกว่ามันลัน
คนตกกว่าละ
หอมันลัน ขึ้นมามาแล้วเว้ยอยู่ปากป้า
ว่ามันลันขึ้นมาขึ้นมาปังปังว่ามันลันน้องเออขึ้นมามาไม่เอ้ยว่าปังปังขึ้นมาปัง
นางนางเอามือเดมาเท้ากลาง
เอามือตาวกา
ว่าเอาลังกะนองเออมาปิงปิงแม่เออกับโตไม้
เอาลังมาปิงมาปิงโตไม้ว่าเอาลังน้องเออมาปิงปิงแล้วเออกับโตไม้มาปิงโตไม้
แล้วนิจจาและเจ้าพรหมจารี
นิจจาเจ้าพรหมจารี
ถ้าได้ผัวแม่เออสักทีได้ผัวสักทีเป็นพอไม
ได้ปัวรักตีรักตีนะพอไม้ว่าได้ปัวน้องเออรักตีตีแล้วเออพอไม้
้
ว่าพอไม้
เอาลังมาปิงน้องหน้ากับโตไม้
ว่ามาปิงกับโตไม้
ร้องไห้ตามความมันลันเอ้ย
ว่าน้องเอ้ยตามว่าน้องไอ้ตามว่าลันเอ้ย
หากคนมาตกละเทียงกว่ามันลัน
คนตกกว่าลัน
หากมันลันกลางทิศทิศละเวอบูราภา
มันลันกลางติดติดบูราปาว่ามันลันน้องเออกลางติดติดเลเวอบูราปากลางติดบูราปา
ว่าฝนตกกลางเนื้อเล
ตกแล้วตกแล้วนี่กลางเนื้อเอ้ย
ย ตูนเอ้ยน้องเอ้ยมาโยนโยนละเวอลงจ้าจ้า
ตัวเออมาโยนมาโยนจ้าจ้าว่าตัวเอ้ยน้องเออมาโยนโยนเลเวอลงจ้าจ้า โอ้จ้าจ้า
พอในแต่งโทคอยลงมา
แต่งโต ลงมา
แล้วทุกเก้าละหนุ่ยพระยาทุกเก้าพระยาอยากลงจีน
ตุกเกาพระยาพระยากงจีนว่าตุกเกาน้องเออพระยายาแล้วอยากลงจีนพระยากลงจีน
ในว่าตุกกลางปลาหัวนอน
อาคนตกลุยหน้ากลางผัวนอน
ตุกกลางปลาหัวนอนแต่ทอลายลักว่าเลอไปกลางกลางแม่เออกลางโกตี
ต่อลายไปกลางไปกลางกอตีนว่าต่อลายน้องเออไปกลางกลางแล้วเออกลางกอตี ไปกามกอตี
ทุกเขาพระยานี้พระยากรุงชีล
เอิงเอ้ยพระยากรุงจี
พระยา
มาต่อเชิงและน้องเออด้วยเขาเขาเลอพระยาโอ
ต่อจึงด้วยเข้าด้วยเข้ายาวต่อจึงน้องเออด้วยเข้าเข้าแล้วเออพระยา
โอ เข้า
ว่ายา
โอ
ไม่อาจบ้าแล้วไปเที่ยวตามน้อง
ไม่บาตามน้อง
อยาก ตาม
แล้วเหมือนเจ้าปลายทองปลายทองน้องเออเที่ยวตามกล
เหมือนูเจ้าปลายทองปลายทองตามโครงว่าเหมือนเจ้าหนอเออปลายทอง
ทองแล้วเว้ยไปตาม
แล้วว่าตามโครง ว่าตามโครง
ช่างฉันมันไปไม่ลืมรุง
มันไปได้ไม่ลืมลูก
โรงไปไม่ลืมกับน้องนะ
ว่าน้องเอ้ยลืมลูกมาโครงไปไม่ลืมน้อง
ว่าโทกังเลวรัชกูเอ้ย ว่าโทเอ้ยน้องเอ้ยโทกัง
โซเอ้ยโซ
น้องเออโต
กะ
รวนน้ำมันลังมันลังลงชายคา
กลาง
ว่าโตเอ้ยน้องเอ้ยโตกาด้วยน้ำมาตั้งกันลงใจกา
ว่าตบตบนะที่ตกลงมา
ตบตบที่ตกลงมา
ยังกำไม่รู้และไม่รู้เต็ม
เต็มโอ
ว่าตกตกแล้วไม่ตกลงมายังกำไม่รู้ไม่รู้
เต็มโอ
อ๋อน้ำมันดูแล้วเออมาองค์ตรง องค์เออมาอยู่แล้วมาอยู่แก่อม นาองค์ตรงองค์เออมาอยู่แล้วมาอยู่แก่อมนาสงสารหมู่คน
ว่าตรงนั้น
ผู้คน
หลังบางกับพี่หลังบางกับผม
ว่าตรงนั้นโอเคผู้คนลังบางก็พี่ลังบางก็บอ
หลังบางเป็นตุกว่าเป็นกลม
บางตุกว่าบาง
หลังบางมาป้อมป้อมตามเหมือนกัน
บางตุกบางกลมหลังบางมาป้อมป้อมตะเหมือนกัน
อ๋อนิจจาแกคู่ชน
วานิจจา
แค่หอนมาล้นมาล้นเหมือนใบไม้
วานิจจาผู้คนแก่หอนมาล้นล้นเหมือนใบไม้
บางเจ็บบางกาย
บางเจ็บบางกาย
หลังบางเมียตายตายไปกอดผู้
ว่าบางเจ็บหน่อยบางกายหลังบางเมียตายตายเรียกกอดผู้
ทำบุญทะนองแล้วให้ท่านรอ ตัว
เอิงเอ้ยเราให้ตันรถตัว
พวกเออมาตายมาตายเสียก่อนม
เอาว่าทำบุญแล้วไม่ทันรอดตัวพวกเออเธอตายตายเรียกคนเมีย
ี ทรัพย์สินแค่เว้นนี่ก็ทั้งสมบัติ
เอาว่าแก้วเวเนี่ยต่างกันร่มบัด
อล้วนแต่เป็นทรัพย์และเป็นทรัพย์สูญเสี
เอาว่าแก้วเวเนี่ยต่างกันร่มบัด
ย
เป็นจับเป็นจับรุ่นเทีย
แล้วตารักกันแล้วก็เป็นผัวเมีย
อ๋อรักกันเนี่ยแกพวกเมีย
จริงแล้วรักกันนี่ก็เป็นผัวเมีย
รักกันให้เป็นพวกเมีย
เราคอยไปเคลียร์เคลียร์กันให้เข้าใจ
อ๋อรักกันกันพวกเมียเรามาคอยเกลียเกลีย
เกลียเข้าใจ
ทุกคนเกิดมาแล้วในชาตินี้
เกิดแล้วจาก
ในชาตินี้
จริงไหมแม่นาเกิดมาในชาตินี้
ในชาตินี้
จาก
ไทยแล้วเป็นปีไปมีในภพไม่
ตายแล้ว
มาจากนี้ไทยแล้วเป็นปีไปมี
จากนี้ตายเป็นปีเป็นพวกไม่
ยังลาวและที่เราพาไป
ยังลาวที่เราพาไป
ได้แท้เดินไขว่เดินไขว่กับโทไม
เอาว่ายังลาว
้
ที่เราป่าไปยังแต่เดินไกวเดินไกวต้นไม้
ที่เราพาไปได้แต่เดิน
เป้าตัวเสียงไงไหม
เฝ้าตัวเรียกมา
ตัวใจไม้
กลางในป่าชากับป่าชาสงสา
เอาว่าเฝ้าตัวเรียกมาข้างในพาจาพาจารง
ร
ทุกคนอยากขึ้นวันแล้วก็ขึ้นไม่รอด
รา เอาว่าขึ้นวันโอขึ้นไม่รอด
จริงเนี่ยนะคุณนะก็ว่า
ใช่อะพี่
ทุกคนก็อยากขึ้นวันหนังเพ
มันแหละ
แต่ไม่รู้ไปทางน้อยนะเมนะ พี่น้องว่าจริงไหมครับเรานี่อยากทุกคนนี่อยากไปอยู่สวรรค์ไม่อยากเคยไปอยากนรก เออไม่มีเคยอยากไปลงนรกถ้าพอแรกเรื่องนรกทุกคนกลัว ว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ แต่ทุกคนนั้นอยากไปอยู่ที่บายที่สงบ ที่เจริญที่สมสุขนะครับทุกคนเนี่ยอยากขึ้นสวรรค์นะครับ นะครับก็โซนไม่หวานนะพระพุทธเจ้าในโซนไม่หวานทุกคนเนี่ยทำความดีนะครับพี่น้อง ทำความดีเผื่อเมื่อเราหมดเวรหมดคำแล้วจะไปสู้พบ นะครับ ที่สุขที่สุขที่สุขนั่นแหละทุกคนอยากไปสวรรค์นะครับแล้วแต่จันไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนในคืนมานะทุกคนทำความดีเผื่อนะครับเผื่อ แบ่งคำนะครับแบ่งคำของเรานะครับมนุษย์เกิดมาทุกคนนะครับเพื่อจดใจคำ นะครับ พี่น้องกิเลสนะในภาวะที่ทุกคนเกิดมาเราไม่สามารถเลือก ได้นะครับว่าเติ้นแต่ไปเกิดเป็นลูกเศรษฐีนะ เติ้นไปเกิดเป็นลูกคนตัดยางนะนะครับเราเลือกเกิดไม่ได้แท้นะครับทุกคนนะครับเลือกที่จะทำความดี ความชั่วได้ นะครับ เพราะฉะนั้นบทโนราทุกบทนะครับเป็นบทคุณธรรมที่สามารถสอนคน นะครับสอนคนให้เรารู้จัก ผิด โตกจัวดี นะครับทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนอยากขึ้นวันแต่การขึ้นสวรรค์นะครับนะครับไม่รู้ไปทางไหนนะครับก็เลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยทำความดี ทำสิ่งที่ถูกต้องให้เราเป็นคนใจบุญสุนทานนะครับมีสัจจะ นะครับ แล้วมันจะ สร้าง พ้นนั่นละพ้นบุญก็อย่างว่าพ้นบุญมันจะสร้างเรานะครับเผื่อ เมื่อเราหมด นะครับ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคแล้วทุกคนก็ต้องไปจากโลกนี้ไปสู่ภพใหม่นะครับเราไปสร้างไว้นะครับอะไรทุกคนก็จะได้ขึ้นสวรรค์นะครับเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า นะครับสอนไว้ว่านะครับ เออกินน้ำได้ก่อนนะ ถือว่า ปักไปในตัว นะครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับอยากขึ้นสวรรค์ไม่เคยอยากไปนรกนะครับนะนะไม่นาจริงไหมไหมแต่ แล้วแต่เวรกรรมนะครับ